And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the
ครับทุกคนครับเราห่างหายกันไปนานเลยนะครับสำหรับคลิปจัดอันดับนักเตะที่ดีที่สุดที่โหดที่สุดใน eFootball นะครับเพราะว่าเราก็ต้องรอให้มีการ์ดใหม่ๆ เพื่อจะเทียบเคียงกันได้ในแต่ละอันดับเนี่ยให้มันสมน้ำสมเนื้อกันหน่อยนะครับผมมาเรามาเริ่มต้นคลิปแรกใน eFootball 2025 กันด้วยตำแหน่งสุดฮิตครับกองหน้าครับคำถามมหาชนเลยว่ากองหน้าที่ดีที่สุดและโหดที่สุดตอนนี้จากประสบการณ์ตรงจากที่คุณเล่นเองใช้เองหรือพบเจอคู่แข่งเล่นเนี่ยเอาเฉพาะการ์ด2 boost นะครับผม 10 อันดับแรกเนี่ยจะมีใครบ้างครับผมเป็นตัวที่คุณใช้อยู่บ้างหรือเปล่าไปดูกันเลยครับ เริ่มกันที่อันดับที่ 10 นะครับไม่ใช่ใครที่ไหนฮะกองหน้าจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเออร์ลิงฮาแลนด์ได้ผลโหวตไป 22,152 คะแนนนะครับการ์ด2 boost ของฮาแลนด์ณตอนนี้ก็จะมีการ์ด Showtime นะครับที่ออกมาในภาค 2025 ร่าง2 boost ของฮาแลนด์ร่างนี้ก็เป็นการ์ด Showtime ที่อยู่ในแพ็คของ Goal Machine หรือว่าเครื่องจักรทำประตูนะครับผมซึ่งก็จะมี skill พิเศษมาด้วยก็คือ Bullet Header นะครับผมแต่จุดเด่นหลักๆของฮาแลนด์คือเป็นกองหน้าที่หาจังหวะการจบสกอร์ได้ดีมากร่างนี้โดยเฉพาะเป็นสไตล์ goal poacher ด้วยนะครับผมค่าจบสกอร์สูง ยิงก็แรงยิงจากแถว 2 ได้ดีนะครับหรือจะใช้ความหนาความใหญ่ของเขาให้เป็นประโยชน์นะครับบังเบียดกองหลังกระแทกกองหลังได้อย่างสะใจนะครับผมแต่ถึงแม้จะเป็นกองหน้าที่รูปร่างใหญ่แต่ความเร็วก็ไม่เป็นรองใครเหมือนกัน speed ดีนะครับแต่จังหวะออกตัว speed ต้นอาจจะย้อนแย้งกับ speed นิดหนึ่งนะครับร่างนี้เป็น goal poacher นะครับเป้าหมายหลักในการเล่นคือเน้นการจบสกอร์มากกว่าที่จะเก็บบอลไว้กับตัวหรือว่าพาบอลไปข้างหน้านั่นอาจจะเป็นเหตุผลที่ว่าฮาแลนด์ยังไม่ติด top five นะครับเออร์ลิงฮาแลนด์ครับ อันดับที่ 9 นะครับมาเกินคาดจริงๆนะครับสำหรับพ่อหนุ่มผมเปียโรเบโตบัตโจครับผมติดมาเป็นอันดับที่ 9 ได้ผลโหวตไป 22,928 คะแนนนะครับบัตโจร่าง 2 boost ร่างนี้เนี่ยจะอยู่ในแพ็ค New Year 2025 แพ็คเดียวกับแกเรตเบลนะครับผมแล้วมาพร้อมกับ skill Momentum Dribbling ด้วยนะครับถ้ามองเผินๆเขาอาจจะเป็นตัวสร้างสรรค์เกมเป็นตัว support มากกว่าที่จะจบสกอร์ด้วยตนเองนะครับผมแต่นั่นคือเป้าหมายหลักของตัว False Nine หรือว่า Deep Lying Forward นะครับโรเบโตบัตโจร่างนี้ทักษะจุดเด่นของเขาอยู่ที่ความคล่องครับการเลี้ยงบอลครองบอลอยู่ในเกณฑ์ที่สูงมากและมี balance สูงการทรงตัวที่ดีนะถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีความแข็งแกร่งมากนะครับแต่ balance สูงก็ช่วยได้เยอะโดยเฉพาะความเร็วครับความเร็วที่พูดถึงเนี่ยมีทั้ง speed และ speed ต้นนะครับสามารถที่จะกระชากลากเลื้อยไปกับบอลด้วยความเร็วได้นะครับหรือว่าจะแตะกระชากแทงทะลุช่องพาบอลด้วยตนเองแล้วจบสกอร์ได้ดีอีกด้วยนะครับผมนี่เป็นตัวที่เกินคาดจริงๆในแพ็ค New Year 2025 ที่ตอนแรกๆบางคนอาจจะมองข้ามไปแต่ระยะเวลาผ่านไปนะครับผลโหวตก็ตอบโจทย์ว่าเฮ้ยบัตโจก็มีของนะเว้ยอันดับที่ 9 ครับโรเบโตบัตโจครับ อันดับที่ 8 นะครับ ยังติดอันดับ top อยู่เหมือนเดิมนะครับสำหรับมาโก้ฟานบาเทนเพชรฆาตพายกระซิบนะครับ ร่างนี้เนี่ยเป็น Epic 2 Boost ที่อยู่ในแพ็คของ 3 ทหารเสือดัสนะครับผมหรือว่าแพ็ค Epic เนเธอร์แลนด์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับและมาพร้อมกับสกิลพิเศษอย่าง Phenomenal Finishing นะครับถึงแม้ว่าร่างนี้เนี่ยสไตล์จะเป็น Fox in the Box นะครับผมแต่ว่าแฟนๆ FC ของฟานบัตเทนที่ใช้พี่แกมาตั้งแต่ภาค PES นะครับหรือเวอร์ชั่นไหนๆก็ตามก็ยังติดตึงตาใจ รวมถึงร่างนี้ก็ยังประทับใจอยู่เหมือนเดิมนะครับผมการใช้ฟานบัตเทนเนี่ยจะมีความอันตรายมากในกรอบเขตโทษนะครับ โดยเฉพาะถ้าเกิดใครที่ชอบจู่โจมจากปีกหรือด้านข้างนะครับ แล้วรอให้ฟานบัตเทนเข้าฮอตแบบนี้นะครับผม นั่นจะเป็นการที่ใช้ศักยภาพของ Fox in the Box ออกมาได้ดีที่สุดนะครับ คือการหาช่องการหาตำแหน่ง ใครที่เล่นเน้นแทงทะลุช่องแล้ววิ่งไปข้างหน้าเนี่ยอาจจะไม่ได้ถูกจริตมากนักนะครับ แต่สำหรับใครที่เน้นจู่โจมจากทุกทิศทุกทางนะครับผมมาโก้ฟานบัตเทนอาจจะเป็นคำตอบหรือเป็นลูกรักของคุณก็ได้นะครับผมดีขนาดไหนเนี่ยครับมีทุกอันดับเลยฮะเนี่ยมาอีกแล้ว อันดับที่ 7 นะครับ ผมบอกได้เลยว่า gameplay ตอนนี้นะครับผมความยึดติดในการต้องเป็น goal poacher สำหรับกองหน้าเท่านั้นเนี่ย ค่อยๆเลือนลางหายไปแล้วนะครับผมนี่เป็นอีกหนึ่งอันดับที่ติดมาแต่เป็นสไตล์ Deep Lying Forward นะครับผมโยฮันครัฟนักเตะเทวดาครับ ได้ผลโหวตมา 24,720 คะแนนนะครับผมโยฮันครัฟเนี่ยถึงกับบางคนมีบอกว่าโอ้โหผมเล่น poacher นี่ไม่เป็นแล้วนะครับผมในทีมนี่ต้องมี Deep Lying Forward นะไม่ว่าจะเป็นเล่น CF หรือเล่นหน้าคู่ โดยเฉพาะหน้าคู่นะครับผมมีตัว support มีตัวประสานงานกันระหว่าง poacher ตัวหนึ่ง Deep Lying ตัวหนึ่งนะครับมันเป็นอะไรที่ลงตัวมีมิติในการเข้าทำมากขึ้น ดึงกองหลังออกมานะครับยืนเคลื่อนที่แบบไร้ทิศทางที่บางทีเนี่ยคู่แข่งจับทางยากนะครับผมในขณะที่ทักษะความสามารถส่วนตัวเฉพาะตัวของโยฮันครัฟร่างนี้ก็มีจุดเด่นในเรื่องของการวิ่งไปกับบอลครับผม speed ต้นค่อนข้างดี ความคล่องแคล่วค่อนข้างสูงนะครับจบสกอร์ดีอีกด้วย จะเล่นต่ำยืนเป็น AMF ก็ได้ จะเล่นสูงยืนเป็น CF ก็ได้ หรือจะเป็นตัว support ให้กับเพื่อนก็ได้ เพราะว่ามีสกิลพิเศษอย่าง Phenomenal Pass มาด้วยในร่างนี้นะครับ อันดับที่ 6 นะครับ ตกเป็นของแมลงฮะ <laughs> ไอแมงสาบที่ราบสูงดิดิเย่ด็อกบาฮะจากเชลซีส่งเข้าประกวดนะครับด็อกบาร่างนี้ 2 boost เนี่ยอยู่ในแพ็ค English League Attackers นะครับ เป็นแพ็คเดียวกันกับเอเดนอาซาที่เป็นร่าง Epic นะครับผม และมาพร้อมกับสกิลพิเศษ Bullet Header ดิดิเย่ด็อกบาขึ้นชื่อว่าเป็นกองหน้าที่จบสกอร์โดยการหม่งได้ดีมาก ใครที่เน้นเปิดหม่ง gaming นะครับร่างเก่าๆเนี่ยโอ้โหหม่งโคตรดีนะครับแล้วร่างนี้เนี่ยมันล่อตาล่อใจเพราะว่าใส่ Bullet Header มาด้วย ถึงแม้ค่าจัมอาจจะไม่เยอะนะครับผมแต่เรื่องของความครบเครื่องไม่รู้เป็นอะไร เล่นเปิดหม่งด็อกบาเป็นใจทุกทีนะครับนี่ผมว่าถ้าเปิดโหวตกองหน้าที่โขกดีที่สุดเนี่ยด็อกบาน่าจะติดอันดับต้นๆแน่นอนนะครับแบ็คแฮมเปิดด็อกบาโขกแล้วกระโดดถีบลูกนี้โอ้โห มันเป็นอะไรที่ combo กันสุดๆ บางทีสัญชาตญาณของเขา Fox in the Box เนี่ยเหมาะกับการเล่นเปิดโหม่ง gaming เหมาะกับการเล่นตัดเข้ามายิงหรือเข้าฮอตมากกว่าที่จะแทงทะลุช่องนะครับ แต่ก็ยังมีบางท่านอาจจะบอกว่าโอ้ผมเล่นด็อกบาร่างเก่าดีกว่า เข้ามือกว่า หรือร่างกาลาตาสลายดีกว่านะผมว่ามันอยู่ที่การที่ได้ใช้และได้พบเจอนะครับผมแต่ถ้าให้เลือกคุณจะเลือกร่างไหนล่ะครับผม <laughs> ผมว่าร้อยละ 90อ่ะก็ต้องเลือกร่างนี้ อันดับที่ 5 ครับ เป็นร่าง epic ครั้งแรกของเขาก็ติดมาเป็น top 5 เลยนะครับหนึ่งในแก๊ง MSN ครับหลุยส์ ซัวเรส หลุยส์ ซัวเรสนะครับผมเป็นสไตล์ goal poacher สำหรับตอนเล่นให้กับบาร์เซโลนานะครับแล้วมาพร้อมกับท่าดีใจกอดคอกัน 3 พี่น้องแบบนี้นะฮะ MSN ออกมาแรกๆเนี่ยซัวเรสก็ได้รับคำชมเป็นอย่างมากนะครับว่าเฮ้ยเป็นกองหน้าที่ได้มาแล้วเนี่ยโคตรคุ้มค่าเลยนะครับผมนี่ระยะเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับผลโหวตก็ตอบโจทย์เหมือนกันว่าเฮ้ยซัวเรสนะครับติด top 5 แบบนี้เนี่ย แล้วร่างนี้นะครับมีสกิล bullet header ด้วยนะครับถึงแม้ว่าจุดเด่นของเขาคือเรื่องของการหาตำแหน่งในการทำประตูนะครับผม speed ต้นที่ดีนะฮะแต่มี bullet header ค่า jump อาจจะน้อยนิดนะครับแต่ถ้าคิดจะเปิดโหม่ง gaming ก็ตอบโจทย์ได้เหมือนกันสำหรับซัวเรสนะครับผมยิ่งไปเล่นคู่กันในแก๊ง MSN นะครับมันเป็นอะไรที่ขุดสุดคลาสสิกจริงๆนะครับเนี่ยเนย์มาร์เปิดทางซ้ายเมสซี่ทางขวาซัวเรสตรงกลางนะครับมันเป็นอะไรที่ combo กันแบบว่าได้อรรถรสในการเล่นมากๆนะครับผมแต่ถ้าเกิดไม่ได้เล่นเป็นเซต MSN นะครับผมซัวเรสก็อาจจะเป็นตัวท็อปของคุณก็ได้สไตล์ poacher speed ต้นสูงเกมรุกดีนะครับจบสกอร์สูงซัวเรสครับ อันดับที่ 4 นะครับ อดีตกองหน้าตัวจริงในทีมรวมดารายุโรปใน Winning Eleven นะครับ อังเดเชฟเชนโกนะครับผมเชว่าได้ผลโหวตไป 27,064 คะแนนนะครับผม ร่างนี้จะอยู่ในแพ็ค New Year 2025 แพ็คเดียวกับแกเรตเบลอีกแล้วนะครับผม เชฟเชนโกเป็นกองหน้าสายการเล่นที่ค่อนข้างเล่นง่ายง่ายอีกหนึ่งตัวนะ แทงทะลุช่องคิดอะไรไม่ออกบอกไม่ถูกแทงไปทำชิ่งไปนะครับแค่นั้นเองมันมีแค่นั้นเอง ถ้าจะหากองหน้าที่เล่นง่ายๆ ต้องมี pattern แบบนี้เนี่ยแหละครับผมเกมรุกที่สูงหาช่องดีๆทำชิ่งง่ายๆ แทงไปแทงไปเดี๋ยวเขาหลุดเองนะครับใส่ double touch หน่อยเพิ่มความคล่องตัวนะครับผมและร่างนี้เนี่ยมาพร้อมกับสกิลพิเศษอย่าง Phenomenal Finishing นะครับสกิลมหาชนของกองหน้าหมายเลข9นะครับแต่เขาใส่หมายเลข7ดูจังหวะนี้ดีๆนะครับผมจ่ายจากครึ่งสนามตัดลายไปแบบนี้วิ่งแสงสบายๆและจบสกอร์นุ่มๆครับ เชฟเชนโก้ถ้าไม่โหดร่างนี้ก็ไม่รู้จะโหดร่างไหนแล้วครับร่าง AC มิลานนะครับผมแล้ว2 boost แบบนี้นะครับติดใจจุดๆเว้นแต่ในอนาคตจะมี booster เม็ดที่ 3 หรือสกิลพิเศษอลังการงานสร้างเพิ่มขึ้นมาอีกก็ว่าไป อันดับที่ 3 นะครับ เราพูดถึงแพ็กเกเรตเบลแพ็กเกเรตเบลมา 2 อันดับแล้วนะครับ นี่เจ้าของแพ็คพระเอกของแพ็คอยู่นี่แกเรตเบลครับกับร่าง epic ของเรอัลมาดริดในแพ็ค New Year 2025 และเป็น epic ร่าง big time นะครับ ไม่ใช่ epic เฉยๆ epic big time ค่าพลังสเกลพลังค่อนข้างสูงมากไป 107 7ย่านน้ำไปเลยนะครับ speed ดีความคล่องตัวสูงนะครับ แต่จริงๆ ตำแหน่งหลักของเขาเนี่ยจะเป็นปีกขวา แต่หลายคนก็นิยมจับมาเล่นเป็นกองหน้า CF นะครับ ถ้าเล่นหน้าคู่ ถ้าเล่นแผนที่มีปีกก็จับเบลไปเล่นเป็นปีกนะครับ แล้วมาพร้อมกับสกิลพิเศษอย่าง Phenomenal Finishing นะครับผมกระโดดตีลังกายิงอย่างสวยงามในชีวิตจริงนะครับผมเนี่ยจังหวะลากเลื้อยตัดเข้าไปความคล่องตัวการยิง และยิงหนักด้วยนะ ความเร็วความคล่องสูงแล้วไม่จำเป็นต้องยิงใกล้ก็ได้ยิงไกลๆก็ได้เท้าซ้ายเท้าขวาใส่ใจได้หมดนะครับผม <laughs> ราชาวานอนเหินหาวหอจีบาลีครับผมงงอะเดงงอะเดจีบาลีคืออะไรครับแกเรตเบลนั่นเองฮะจีจุดบาลี <laughs> เดี๋ยวจัดอันดับปีกเนี่ยเบลอาจจะติดอีกนะครับเนี่ย โอ้มาถึงอันดับที่ 2 แล้วครับผมว่าหลายคนน่าจะคิดออกแล้วนะครับว่า 1 กับ 2 เป็นของใคร อันดับที่ 2 นะครับเป็นของซามูเอลเอโตโอครับผม <laughs> เอโตได้ผลโหวตไป 28,824 คะแนนนะครับผมร่างนี้เนี่ยมาตั้งแต่ตอนอัปเดต eFootball 2025 ไม่นานนะครับ อยู่ในแพ็คของ Spanish League Attacker ตัน 105 แล้วรู้สึกว่าถ้าเกิดใช้โค้ชอาโมริมเนี่ยก็จะไป 106 ด้วยนะครับ จุดเด่นของเอโต้คืออะไรรู้ป่ะ ไม่ต้องสืบเลยครับผมความเร็ว นี่จะว่าเป็นกองหน้าที่เร็วที่สุดในเกม เอ้ยไม่ใช่สิ นักเตะที่เร็วที่สุดและคล่องที่สุดในเกมก็คงเป็นเขาคนนี้นะครับ ทั้ง speed และ speed ต้นเนี่ยคือติดนอตซุปเปอร์นอตชัดๆนะฮะจังหวะกระชากหลุดกระชากหลุดนี่เป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องปกติของเอโต้เลย แล้วมาพร้อมกับสกิลพิเศษอย่าง Phenomenal Finishing ด้วยนะครับเอโต้ไม่ได้มีแค่ความเร็วนะเว้ย การหาช่องการหาตำแหน่งของเขาในการเข้าจบสกอร์ก็มีสูงด้วยนะครับผมทักษะในการจบสกอร์ก็สูงอะ double touch จับบอลเปาะแปะเปาะแปะจะเล่นหน้าคู่จะเล่นหน้าเดียวฮะตัวนี้ตอบโจทย์ได้หมดนะครับผม เล่นกองหน้าตัวไหนไม่เป็นนะครับหรือว่าใครที่เพิ่งหัดเล่นนะครับมาเล่นตัวนี้แต่ว่าไม่รู้ร่างนี้จะกลับมาให้เปิดอีกหรือเปล่าดิ เอโต้อันดับที่ 2 อันดับที่ 1 จะไปใครได้แหละครับ ถ้าไม่ใช่ลุงรุมมะขาวไฮรูมินิเก้เฮ้เฮ้เฮ้ได้ผลโหวตไปทั้งหมด 29,760 คะแนน จริง ๆ แล้วถ้าดูจากคะแนนจริง ๆ เนี่ยเกเรตเบลกับเอโต้เนี่ยจะห่างกันไม่เยอะนะครับมาแต่ว่าสำหรับลูมินิเก้กับเอโต้เนี่ยห่างกันค่อนข้างเยอะนะครับ นั่นหมายความว่าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันตั้งแต่ PES จนถึง eFootball ตั้งแต่ Iconic Moment จนถึง Epic นะครับ โนหนึ่งในหัวใจตลอดกาลสำหรับกองหน้าตัวที่ดีที่สุดในเกมณตอนนี้นะครับผมผลโหวตก็ตอบโจทย์แล้วว่ายังคงเป็นลุงลุมคาวไฮรูมินิเก้นะครับด้วยความครบเครื่องของเขานั่นแหละครับเป็นเหตุผลหลักๆเลยนะครับสามารถใช้ได้ทั้ง2เท้าเล่นแผนไหนเล่นหน้า1หน้า2หน้า3หน้า4หน้า5หน้า7หน้า8นะครับยังไงเอโต้ก็ยังเป็นโนหนึ่งในใจของหลายๆคนอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะมีนักเตะตัวอื่นออกมาร่างอื่นมากมายนะครับถึงขนาดบางคนเนี่ยไม่ได้เปิดร่างใหม่2 boost นี้ก็ไปเอาร่างเก่ามาใช้ผมยังใช้ร่างเก่าอยู่ก็ยังดีไม่มีปัญหา ไม่ว่าจะจู่โจมมาทางซ้าย จู่โจมมาทางขวานะครับจับบอล double touch ฮาฮาเท่ๆทำชิ่งมา แล้วก็ double touch เนียนๆเปาะแตะซ้ายขวาแบบนี้แล้วกดด้วยซ้ายก็ได้ หรือกดด้วยขวาก็ได้ มันได้ทุกทิศทางจริงๆนะครับผมนะตัวอื่นกองหน้าตัวอื่นเนี่ยอาจจะมีจุดเด่นแบบนี้จุดด้อยแบบนั้นนะครับแต่สำหรับเอโต้แต่สำหรับลูมินิเก้เนี่ยคือดูกระโดดดูดบอลซัดซ้ำอีกทีนึงมันได้ทุกทิศทุกทางจริงๆนะครับผมและก็ไม่รู้เมื่อไหร่อีกนานแค่ไหนนะครับจะมีกองหน้าร่างไหนคนไหนที่จะมาแทนโนหนึ่งในใจของคุณได้หรือเปล่านะครับผมอ่ะอย่างไรก็ตามนะครับการจัดผลโหวตนี้เนี่ยก็จัดก่อนที่จะมีแพ็คอินซากี้นะครับผมเพราะฉะนั้น <laughs> นี่คืออันดับที่ 11 ถึง 20 นะครับตามหน้าจอนี้เลยเผื่อใครอยากรู้นะครับว่าแล้วตัวนู้นอยู่ที่อันดับที่เท่าไหร่ตัวนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับก็ตามหน้าจอนี้เลยนะครับผมอย่างไรก็ตามครับปลอมันก็ยังมีนักเตะบางคนที่ยังไม่ได้ออกมา2 boost ตัวเต็งๆอย่างเอ็มบัปเป้เนี่ยยังไม่ได้อยู่ในคลิปนี้ยังไม่ได้ดูในการจัดอันดับเพราะว่าเอ็มบัปเป้นะตอนที่อัดคลิปทำผลโหวตเนี่ยครับยังไม่มี2 boost ออกมาถ้ามาเนี่ยน่าจะเป็นตัว top ๆเหมือนกันเดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีในตอนนั้นนะครับเนี่ยแล้วไม่รู้ว่าจะมีนักเตะปัจจุบันเนี่ยมี2 boost มี Showtime Epic เพิ่มเติมอีกหรือเปล่าในอนาคตนะครับส่วนคลิปจัดอันดับนะครับถ้าเกิดว่าจะมีเปิดโหวตอีกตอนไหนเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับถ้ามีนะถ้ายังไม่มีถ้าไม่มีลิงก์นะก็แสดงว่ายังไม่ได้เปิดโหวตนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง bomzaghi4 bomzaghi review นะครับ flintzaghi channel ทุกช่องลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับขอบคุณทุกๆผลโหวตที่โหวตกันเข้ามานะครับ